สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ด้วยกันค่ะกกอกสเตชันช่วงเช้านี้นะคะสำหรับ รับชมการรำการไหว้นะคะ ของบรรดา แม่แม่ พี่พี่ๆน้องๆชาวบ้านกกอกนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายผู้ตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนโนเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลโนละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
แอนนั่นนะกระเป๋านะ กระเป๋านะแอนเอาไป โหใบเตยหอมมากเลยนะคะ ใบเตยโดนแดดหอมหอมค่ะ
ใบเตยสุก
เออ ใบเตยสุกหอมมากๆเลยค่ะยายเมยบอ
แล้วมีรำอีกไหมนี่
โอ้ นี่นะคะพานใบเตยค่ะ ตัวนี้เป็นบัลลังก์นาคนะคะสามเสียนนะคะ โอ้ยหอมจริงๆค่ะขนลุกเลยนะคะ
แม่คำสายรำเดี๋ยวนี้ไหม
พี่น้องนะคะ นี่ก็เป็นพานเจ็ดชั้นใบเตยนะคะ
แม่รำต่ออีกไหมนี่
นี่เป็นพานเล็กนะคะสี่พาน แปะสี่คู่นะคะ หอมจริงๆค่ะพี่น้องนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ เดินมาในรัศมีช่วงนี้นะคะ หอมเนาะน้องหนูนาเนาะ ค่ะ
ให้คุณ สายใบไปที่เหลือแล้ว โพสต์ไว้ให้ไปที่เหลือไปแล้วไปขึ้นอะไรนะคุณว่าขึ้นไปเหลือ
ใบหายใบรายชื่อหายเหรอคะคุณย่า
ยัง
อ้าวใบชื่อปิว
ค่ะ ใบรายชื่อปิวค่ะ
สงสัยจะได้คนเยอะ
หายไปไหนเนาะใบรายชื่อ
<laughs> ขอให้องค์ปู่รับไหว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนางรำที่รำให้ชมสวยๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านจ้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ
แดดแรงแดดแรง
แดดก็แรงนะคะ เห็นใจจริงๆค่ะ
นี่ของเอ่อป้าใสอีก
ขอบคุณค่ะ